เหรียญ1บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2505 วันนี้นะครับมีมาให้ชม 5 เหรียญนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตราแผ่นดินนะครับ ด้านบนขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยพ.ศ. 2505 นะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับตัวอักษรคำว่า 1 บาทนะครับ เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตนะครับตราแผ่นดินนะครับ รายละเอียดนะครับก็จะสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ ลักษณะของตัวอักษรนะครับก็จะเป็น ตัวหนานะครับ ตัวเหลี่ยมนะครับ สังเกตตัวเลขนะครับก็จะมีความเป็นเหลี่ยม มีความคมชัดนะครับ ตัวอักษรนะครับออกแบบได้สวยงามนะครับ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2505 นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม จำนวนการผลิต 883,086,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตเยอะนะครับยังไม่ได้รับนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับก็ปกตินะครับ ถ้าเป็นพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ สังเกตนะครับตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับพลิกเหรียญมานะครับตราแผ่นดินคว่ำลงแบบนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ สภาพผ่านการใช้น้อยแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ500 บาทนะครับ รับซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับประกัน ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ ก็จะเห็นขาแว่นชัดเจนนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับฉลองพระองค์นะครับ รายละเอียดนะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ สวยงามคมชัดนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับ ตัวอักษรนะครับก็จะเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมนะครับ มีความหนานะครับ หนานูนคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ ลักษณะตัวอักษรนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเหรียญ1บาทตราแผ่นดิน 2505 นะครับ นี่ครับผ่านการใช้น้อยนะครับ เห็นขาแว่นชัดเจนนะครับ สังเกตพื้นผิวเหรียญนะครับ ผิวเดิมนะครับ ด้านข้างริมขอบเหรียญนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นเส้นนะครับ มีความสวยงามนะครับ นะครับตัวอักษรนะครับนูนนะครับคมชัดนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนะครับ ตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับ รับซื้อเหรียญละ500 บาทนะครับ จะต้องเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนะครับ นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับตราแผ่นดินนะครับ นี่ครับสึกนะครับเหรียญนี้นะครับ ลวดลายนะครับก็จะแบนเรียบนะครับ ไม่คมชัดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ ตราแผ่นดินนะครับสึกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงสภาพแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนะครับ นี่ครับสภาพเป็นสนิมนะครับ นี่ครับตราแผ่นดินนะครับก็จะแบนเรียบนะครับ ลวดลายจะไม่คมชัดนะครับ ถ้าผ่านใช้สภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรสลับนะครับยังไม่รับนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงสภาพแบบนี้นะครับ มีสนิมนะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ1 บาทตราแผ่นดินนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนะครับ ตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับ สภาพมีสนิมแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ สังเกตนะครับจะไม่มีขาแว่นนะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเห็นเป็นสนิมนะครับ มีคราบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรสลับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงสภาพแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนะครับ นี่ครับใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ ลวดลายนะครับก็จะแบนเรียบนะครับ นี่ครับจะไม่ค่อยนูนคมชัดนะครับ ตัวอักษรก็จะแบนเรียบแบบนี้นะครับ พลิกเหรียญไปนะครับเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนะครับ ตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับ รับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ นี่ครับตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ จะไม่เห็นขาแว่นนะครับ ผ่านการใช้สึกนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ300นะครับสภาพแบบมีสนิมแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับมีมาให้ชม5เหรียญนะครับเป็นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2505นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับเหรียญนี้นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับ สังเกตนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับ จะเห็นขาแว่นนะครับชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ500 บาทนะครับจะต้องเป็นสภาพผ่านการใช้น้อยแบบนี้นะครับ ถ้าผ่านการใช้เยอะสึกหนักมีสนิม ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับจะรับซื้อเหรียญละ300นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับตัวอักษรนะครับมีความหนานูนคมชัดนะครับเป็นตัวเหลี่ยมนะครับ ผิวเดิมสภาพสวยนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับตราแผ่นดินนะครับ ครับลวดลายสวยคมชัดนูนนะครับไม่สึกนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับตัวอักษรคำว่า1 บาทนะครับ สังเกตด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเอาเหรียญมาเปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญทางซ้ายของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นเหรียญผ่านใช้น้อยนะครับแทบไม่ผ่านการใช้นะครับ ส่วนเหรียญทางขวานะครับผ่านการใช้เยอะนะครับมีสนิมนะครับ เหรียญทางซ้ายนะครับ ใช้กล้องส่องนะครับ นี่ครับลวดลายตราแผ่นดินนะครับนูนคมชัดนะครับส่วนเหรียญทางขวานะครับลวดลายจะแบนนะครับ แบนเรียบแบบนี้นะครับสภาพต่างกันนะครับ นี่ครับพลิกเหรียญมานะครับด้านหน้าเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับมีขาแว่นนะครับ นี่ครับขาแว่นมีนะครับส่วนเหรียญทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับไม่มีขาแว่นนะครับ ลักษณะของเหรียญที่ผ่านการใช้น้อยแบบนี้นะครับราคาเหรียญละ30 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะมีราคาเหรียญละ50 บาทถึง100 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับแบบนี้นะครับ ราคาเหรียญละ30 บาทนะครับ นี่ครับมีขาแว่นชัดเจนนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ